สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Movie Guru รายการเพื่อคนรักหนังเหมือนเราสองคนครับชาย เพราะเราสองคนนั้นจะมาช่วยคุณดูหนังเก่งขึ้นครับ
โฟกัสของเราในวันนี้เนี่ยนะครับจะไปที่ภาพยนตร์ไทยครับ
แน่นอนครับ
เรื่องวัยเป้งนักเลงขาสั้น สอง นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับเป็นภาคที่
ครับ
สอง ของภาพยนตร์ที่เคยฉายไปเมื่อตอนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นั่นก็คือวัยเป้งนักเลงขาสั้นนั่นเองนะครับ เรียกว่าเป็นการกลับมาในรอบสิบ
ใช่ครับ
ปีเลยนะครับของพี่เป้งที่แสดงโดยนิกคุณาทิพย์นะครับแล้วก็ป๋องแปงนะครับที่แสดงโดยเน็ตศิรภพนั่นเอง หลังจากที่เสียมีไปเนี่ยนะครับน้องชายของเป้งเขาหันเข้าหาอบายมุขครับหลังจากที่กลับมาจากฝรั่งเศสนั่นเองครับ
ตัวอย่างเรื่องต่อไปในช่วง Movie Guru Focus ของเราจะไปโฟกัสกับหนังล่าสุดของ Dwayne The Rock Johnson นั่นเอง นั่นคือ Red One เป็นภาพยนตร์ที่ถ่ายทอดมุมมองของความเชื่อเนื่องเทศกาลคริสต์มาสโดยการเอาตัวละครหลักก็คือซานตาคลอสมาผสมผสานกัน และเป็นการกลับมาร่วมมือกันระหว่างตัว The Rock แล้วก็ผู้ชายคนนี้ชื่อ Jake Kasdan ซึ่งเป็นผู้กำกับของภาพยนตร์ชุด Jumanji ที่นำมา reboot ใหม่
ในช่วง Movie Guru Focus ของเรานะครับจะมาโฟกัสกันกับภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่น่าสนใจกับภาพยนตร์เรื่อง
ใช่ครับ
Sinners นั่นเองนะครับเป็นภาพยนตร์แนวสยองขวัญกอธิกนะครับที่เขียนบทและกำกับการแสดงโดย Ryan Coogler นั่นเองผู้กำกับท่านนี้เนี่ยนะครับหลายๆคนน่าจะรู้จักผลงานของเขาดีนะครับไม่ว่าจะเป็น
ใช่ครับ
Creed ที่ฉายไปเมื่อปี สองพันสิบห้า รวมถึง Black Panther ด้วยนะครับที่ฉายไปเมื่อปี สองพันสิบแปด และทั้งสองเรื่องนี้นะครับก็นำแสดงโดย Michael B. Jordan นั่นเองครับ
และนี่คือ Movie Guru Spotlight ของเรา Spotlight ของเราชายยังคงส่องไปที่ Joker Folie à Deux ซึ่งผู้ชมเนี่ยก็คงไปชมกันบ้างละ แล้วก็มันก็จะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ แต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยถ้าเราไปดูว่าอะไรคือแรงบันดาลใจของผู้กำกับ Todd Phillips เขาให้สัมภาษณ์ไว้ว่าการที่เขากลับมาทำภาคสองเนี่ยเขามีความรู้สึกว่ามันมีบางมุมในภาคแรกที่เป็นบุคลิกภาพและความคิดและจินตนาการของ Arthur Fleck ที่เขาอยากจะหยิบอันเนี้ยออกมาเพื่อขยายความจึงกลายเป็นที่มาของภาคสอง
In the first Joker, Arthur says, is it just me or is it getting crazier out there? If you're watching it, you're going, yeah, no, it's not just you.
Todd doesn't run from what might be uncomfortable. We both felt there was more to explore with the character.
And in this film, what the world needs now is love.
This movie takes Lee and Arthur to another level. I was excited about how much room there was to express the bigness of love.
Folie à Deux is an actual term where it's this idea of shared madness.
And they will defend each other at any cost.
Todd wanted it off the cuff and dirty in a way that you don't typically see.
It was important that it feels like anything can happen. The inmates are running the asylum.
We talked about what happens when a hurricane hits a tornado.
That's a really special feeling anytime something comes alive.